Yo.
ทุกคนมีอะไรจะบอกขอจับได้ไหมคะทั้งมากใหญ่กว่าแขนทูอีก
Double2.
สวัสดีค่ะทูค่ะมาพบกับช่อง Double2 ตอนนี้ทูอยู่ไบเทคบางนานะทูมางาน Pet Expo Thailand 2020 งานนี้เนี่ยเป็นงานเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเท่าที่ทูหาข้อมูลมาก็จะมีพวกหมาแมวกระต่ายอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือรู้มาว่ามีสัตว์exotic ด้วยเป็นอะไรที่ทูอยากเข้าไปดูมากๆเลยเดี๋ยวยังไงทุกคนเข้าไปดูพร้อมทูเลยดีกว่าไป เรามีเสียบัตรค่าเข้าด้วยนะ20 บาทคนละ20 บาท แล้วเราก็ถึงในงานแล้วนะภายในงานดูแบบว่าโอ้โหมีของเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะเสียตังค์ให้เด็กๆที่บ้านเราหรือเปล่า
มาอยู่บ้าน
ก็ไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าหรือเปล่านะเพราะว่าข้างนอกนี่เสียงดังมากแต่ทูจะบอกว่าคือตั้งแต่เข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นพวกแบบหมาแมวอะไรพวกเนี้ย เยอะมากเลยนะเรายังไม่เจอพวกสัตว์exotic นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า
Yo.
เราเจอบูโกด้วยนี่ พูดได้ด้วยนะ เมื่อกี้มันขยับอะทำไมไม่ขยับแล้วอะ ฮัลโหล น้องขยับแล้ว ทุกคนเราเจอ exotic แล้วเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเร็วๆตัวแรกที่เราเห็นนั่นก็คือกิ้งก่าแน่นอน กิ้งก่าเผือกแน่ๆเลยขาวจั๊วขนาดนี้โอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลย ทุกคนมีอะไรจะบอกเจองูยักษ์ด้วย นี่ ดูดิดูดิ โอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลยอะ กลัวไหมไม่กลัว <laughs> โอ้มันเลื้อยเลื้อยเลื้อยใหญ่เลยตัวเท่าแขนทูได้แล้วใหญ่กว่าแขนทูอีก
แต่ว่าทำให้
ทุกคนเราเจอ meerkat ด้วย น่ารักอ่ะ
ใช่ครับส้มมากส้มอ่อนแล้วแต่ครับ
ยิงยิงยิง ยิงยิงยิง ทำไมน่ารักจังเลย ดูซนกันมากเลยอ่ะ
ตัวผู้ 3,000 ก็
<laughs> จุบโดนจุบ
2,500ครับ
จับพุงเลยจับพุงเลย
เฉพาะในงานนะ
ขอจับได้ไหมคะ
ต้องระวังอะ ระวังนะคะ
แล้วจอยค่ะ
คือหยิบมาดูได้เลยครับสนใจตัวไหนก็เปิดกล่องดูได้ครับ
เล็บเขาจะแหลมนิดนึง ค่อยๆเดี๋ยวระวังน้องดิ้น
ทุกคนเราได้จับ meerkat ด้วยอ่ะ ตัวนิ่มมากเลยอ่ะ น่ารักจริงๆโอ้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  เดี๋ยวคืนเจ้าของเขาดีกว่าเนาะเอาแค่จับแค่นี้พอแล้วเนอะ ซนนะเราอ่ะ
ไฟเบลลี่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ดำสีหลักๆ
<laughs> เราเจองูด้วย นี
มันจะมีบอลรันกับนิคารากัวคล้ายๆกันนะครับ
่เจอเพื่อนๆของลูกๆเรา เต็มไปหมดเลยอ่ะ
เนี่ยครับ หางเนี่ยครับ หยิบดูได้เลยครับ
อันนี้เขาเรียกว่างู king snake นะทุกคน หน้าตาจะไม่เหมือนงูบอลนะ ดูดิเงาเลื่อมวับวิบวับวิบวับเลยอ่ะ
นี่เขาเข้าคาบอยู่ไหมเขาจะดำเลื่อม
อ๋อ คือตอนนี้เขาเข้าคาบอยู่นะทุกคนก็คือเขาก็เลยออกขุ่นๆหน่อยนะ ปกติเขาจะแบบเงาวิบวับวิบวับเลื่อมๆเลยอ่ะ น้องน่ารักไหมเอาอีกสักตัวไหมตากล้อง
พอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะตากล้องกล่าว น่ารักดีอ่ะ เราเจอเตกูด้วยนี่เตกูเป็นเตกูนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่พูดไม่เพราะนะ เขาชื่อเตกูนะน้องมีชื่อไหมคะ
ไคจูค่ะ
ไคจู เห็นมีหญ้าแบบนี้ขายแบบนี้นะก็คงไม่พ้นพวกกระต่ายนะทุกคนเดี๋ยวทูจะพาทุกคนไปดูกระต่ายกันดีกว่าออกสายแนวมุ้งมิ้งขยุ้มขยิ้ม <laughs> ไป และนี่ก็คือกระต่ายหูสั้นนะทุกคน มันสั้นจริงๆอะสั้นจุ๊จูเลยอะ กระต่าย ใช่หรือเปล่า หนูเป็นกระต่ายหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะโอ้โห น่ารักมากๆแล้วเราก็เจอบูธกูต้าสตอรี่ด้วยนะ ซึ่งตอนนี้คนเข้าไปแบบเยอะมากๆเลยทูไม่สามารถแทรกเข้าไปได้นะ ทุกคนรู้ไหมว่าในงานนี้นอกจากจะมีห้องน้ำคนแล้ว เขายังมีบริการห้องน้ำหมาแมวด้วยนะ สีชมพูหวานแหววมากเลย ดูดิ พร้อมค่ะ จะได้แบบว่าไม่ต้องเรี่ยราดที่อื่นนะ เราเดินกันเหนื่อยแล้วนั่งพักแป๊บหนึ่ง โอ้ยมีเพื่อนนั่งข้างๆด้วย สวัสดีค่ะ คุณแม่หนูไปไหนคะ นั่งเป็นเพื่อนกันนะคะ ขนฟูมากเลยอยู่ เจ้าของไปไหนแล้ววะไม่มีเจ้าของเอากลับบ้านได้ไหมคะลูก เอากลับบ้านได้ไหมคะ ท่าทางน้องจะเหนื่อยนะแหกแหกแหกเลย
หนึ่ง สอง สาม
ขอบคุณค่ะ ทุกคนดูดิ มีหมาตัวจิ๋ว เอ้าหล่นแล้ว นี่ อุ้มได้ด้วยนะ เฮ้ยน่ารักไหม นี่แหละสายพันธุ์นี้แหละที่ทูชอบมากๆเลย ดูเขาเรียบร้อยนะ อันนี้ยังเด็กอยู่ อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อประกอบ ชื่อประกอบ
ชื่อประกอบ ชื่อประกอบแล้วคะ เอ้ยน่ายักอ่ะน่ายักน่ายักน่ายักฮัลโหล ฮัลโหล ลืมตาลูกลืมตา ขอบคุณนะคะ เมื่อสักครู่นี้ทูเล่นไปนะ เป็นหมาสายพันธุ์บูเทอเรียนะทุกคน เป็นสายพันธุ์ที่ทูแบบอยากเลี้ยงมากเพราะเขา alert จริง ๆ แบบ แต่เขาน่ารักมีความฉลาดนะ ก็ตาเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย <laughs> ทุกคนแมวสายพันธุ์นี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะที่ทูชอบนะ น่ารักมากๆเลยสกอตติชโฟลด์นะจ๊ะ มะลินั่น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  มาลีแน่ๆโอ้ขนนุ่มมากๆเอาไปนอนกอดด้วยทั้งคืนนี่สบายเลยอ่ะ มาลีเขาจะชอบทำแบบนี้นะ นี่ดูดิเขากอด ดูเขากอด <laughs> น่ารักอ่ะ โอเคเดี๋ยวคืนเจ้าของเขาได้แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวน้องตื่นเดี๋ยวน้องตื่น ภายในงานนอกจากจะมีม้าแมวแล้วก็สัตว์exotic แล้วมีโซนสัตว์น้ำด้วยนะทุกคนก็คือมีปลากัดนะเขามีขายปลากัดด้วยสวยดีเหมือนกันนะเนี่ยเลี้ยงแบบนี้ หลังจากที่เราเดินกันมาเหนื่อยแล้วนะก็เดินรอบแล้วแหละส่วนใหญ่แล้วก็จะมีพวกแบบอาหารหมาอาหารแมวเน้นหมากับแมวเยอะมากที่สุดเลยนะนอกนั้นก็จะเป็น exotic เล็กๆน้อยๆนะทุกคนก็ ขอแปลก่อนได้ไหมอ่ะแล้วพูดต่อเดี๋ยวค่อยพูดต่อกินก่อน
2,000 years later.
ริมแล้วสบายใจโอเคก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ทูด้วยนะคะแล้วก็ฝากแฟนเพจ Double2 ด้วยอย่าลืมนะไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
サブピサボロガンタフィヤラカニボキククニイエパンアイピセプトゥサバフィバブラハリエバセヌプピシラエイメタセランキ。